สวัสดีครับพบกับช่องน้องมัดหมี่จอมซนนะฮะวันนี้มัดหมี่เราจะไปเที่ยวอะไรกันเอ่ย
ไป วิเวอ
ดิเบอร์อะไรนะไปน้ำตก
ร์ น้ำตก
ที่ไหน
น้ำช่วย
คลองลานนะฮะวันนี้เรา
ชาวลำ
อ่ามองกล้องด้วยวันนี้เราจะไปน้ำตกคลองลานนะฮะวันนี้เราจะมาย้อนวัยตัวเราด้วยนะฮะแล้วก็
ขอขอลำ นักเรียน
พาลูกเราไปเที่ยวธรรมชาตินะฮะแต่วันนี้ดูอากาศแล้วก็นะฮะ
เชียว เอ กาด
ยังไม่มั่นใจว่าจะ
มานี้
ผ่านไหมโอเคครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็ถึงแล้วนะครับที่น้ำตกคลองลานใช่ไหมมี
ถอด
ถึงยัง
แล้ว
เออน้ำตกคลองลานตอนนี้เราต้องมาแวะซื้อบัตรกันก่อนนะครับเพื่อจะเสียค่าเข้าข้างในฮะ และมัดหมี่ก็ยังกินอยู่นะมี ไม่บอก เอฟ ซี เหรอ
ใช่
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับค่าเข้าอุทยานโอเค วันนี้เราก็อยู่ที่คลองลานเรียบร้อยแล้วนะฮะ คนเยอะมากมันมีกระชอกครับผมดูโอ้โหโอ้โหครับวิ่งใหญ่ครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันครับผม
อ๋อไม่มีเลยใช่ไหม ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไม่ไม่
ไป ไหน
มันมีเหนื่อยไหม
ไปอะไร
เหนื่อยเหรอ
ใช่
ว้าว
ตรงไหนอ้วน ต้องไปตรงนู้น
ถึงแล้วครับ น้ำตกคลองลาน
พ่อพ่อน่าเล่นอ่ะ
ฮะ
น่าเล่นเลย
อยากเล่นไง ว้าวคลองลัง
จะไม่อยากเล่นเลยค่ะ
เขาถ่ายหน่อยตรงนั้นนะ
แหว มันมีพร้อมยัง
ฮะ มาแล้ว
ไปเล่นน้ำยัง
ไปเล่นมา
เอาโหโป๊ะโป๊ะโป๊ะแค่ก่อน เม
ฮะ
เล่นน้ำหนุกไหม
ไม่ใช่หนู
อ้าวเพราะอะไร เพราะหนูง่วงใช่ไหม ง่วง <laughs> ง่วงง่วงแล้วต้องทำไง
แฮ่
อ่า
ลิงร้องไงลิงอ่ะ
อ่ะ bye bye
บ๊ายบาย
bye bye จบจบคลิปหน่อยเร็ว bye bye ฝากกดติดตามมัดหมี่นะ